เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที คุณหญิงวรวรรณชัยอาญา เหรัญญิกสภากาชาดไทย เป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี วันสถาปนาศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย เขาล้านจังหวัดตราด โดยมีนายแก่นเพชรช่วงรังสี ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด คุณสุวรรณพิมลแสงสุริยา ผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย เขาล้านจังหวัดตราด พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธี ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย เขาล้านจังหวัดตราด ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานความช่วยเหลือแก่ชาวกัมพูชาอพยพ จำนวนนับแสนคน ที่หนีภัยสงครามภายในประเทศกัมพูชา เข้ามาพึ่งพระโพธิสมภารสภากาชาดไทยจึงได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ต่อจากนั้นนายแก่นเพชรช่วงรังสี ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานมอบกล้าหญ้าแฝกจำนวน สามหมื่นสองพัน ต้น ให้กับผู้ร่วมงาน เพื่อนำไปปลูกในสวนผลไม้ประจำภาคตะวันออก ภายในศูนย์ราชการุณ จากนั้นเป็นประธานเปิดนิทรรศการการช่วยเหลือผู้อพยพชาวกัมพูชาในอดีตอย่างละเอียดและกิจกรรมของสภากาชาดไทย ปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน สามหมื่นสองพัน ตัว ในบึงบัวเขาล้าน และปลูกหญ้าแฝก บริเวณศูนย์ราชการุณ โดยมีประชาชนร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยแห่งนี้เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วคือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมผู้อพยพชาวกัมพูชาจำนวนนับแสนคนซึ่งอยู่ที่บ้านเขาล้าน ในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมนั้นก็ได้รับสั่งให้สภากาชาดไทยจัดตั้งเป็นศูนย์รับผู้อพยพให้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ มนุษยธรรมตามหลักการกาชาดนะครับ ศูนย์แห่งนี้ ได้ให้การช่วยเหลือผู้อพยพชาวกัมพูชาอยู่เป็นเวลา เจ็ด ปีเศษ ปิดศูนย์วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลังจากปิดศูนย์แล้ว สภากาชาดก็ได้ขอให้ทางกองทัพเรือส่งทหารเข้ามาอยู่ดูแลพื้นที่ในนี้ กองทัพเรือก็ได้ส่งให้ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สามเข้ามาอยู่ดูแลพื้นที่ มีการปรับปรุงขึ้นมาก็เป็นไปตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่รับสั่งว่าให้สภากาชาดไทยทำการปรับปรุงพื้นที่ของศูนย์สภากาชาดแห่งนี้ ไม่ควรปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า สิ่งที่พระองค์พระราชทานไว้สามประการก็คือ หนึ่ง จัดสร้างพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา พระราชทานนามว่าศาลาราชการุณ สิ่งที่สองก็คือได้พระราชทานพระราชดำริให้ปรับปรุงพื้นที่เป็นศูนย์ฝึกอบรมของเยาวชน ทั้งยุวกาชาดลูกเสือเนตรนารีนิสิตนักศึกษาให้มาเข้าค่ายพักแรมที่นี่นะฮะ สิ่งที่สามก็คือรับสั่งว่าบ้านเรือนที่มีอยู่และชายหาดที่สวยงามเนี้ยก็ให้เป็นที่พักผ่อนของประชาชนทั่วไป โดยให้ปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันนี้สภากาชาดก็ได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ขึ้นมา สามารถที่จะรองรับผู้เข้าพักได้จำนวน สองร้อย กว่าเตียง เรามีห้องตั้งแต่ สอง เตียง สาม เตียง สี่ เตียง ไปจนถึง สี่สิบ เตียงนะครับ ก็สามารถที่จะรองรับผู้เข้าพักได้ สองร้อย กว่าท่าน มีเต็นท์ต่างๆอีกด้วยครับ ก็ในโอกาสที่ ครบ สามสิบเอ็ด ปี นะครับ ของศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย ก็ได้มีการ เชิญชวน ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด เช่นกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดตราดมาเป็นประธานในการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ ปลูกกล้าหญ้าแฝก รวมทั้งเปิดนิทรรศการย้อนยุคไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ก็จะได้เห็นว่า ในระหว่างที่มีผู้อพยพอยู่ที่นี่นั้น สภาพของผู้อพยพซึ่งเป็นที่น่าเวทนาอย่างยิ่ง ก็จะปรากฏเป็นภาพถ่าย หุ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ รวมทั้งพระมหากรุณาธิคุณที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยม และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังได้ประทับแรมที่นี่ถึงสองครั้งนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นความเป็นมาของศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยแห่งนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนว่าทุกท่านถ้าได้มาเที่ยวจังหวัดตราดแล้วก็ขอให้ได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านจะทำได้ทั้งมาพักค้างแรมที่นี่ก็ได้ หรือถ้าผ่านมาแล้วนะครับ จะเพียงแต่ว่าแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกันเราก็ยินดีนะครับ ขอขอขอบพระคุณครับ
ณพินแย้มประยุรสวัสดิ์ถ่ายภาพ วินัยดำเกลี้ยงข่าว